สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนปิยบุตรศึกษากรค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คำควบกล้ำไม่แท้หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันพยัญชนะตัวหน้าเป็นพยัญชนะจอจานซอโซ่ทอทหารสอศาลาสอเสือ พยัญชนะตัวควบเป็นตัวรอเรือ ประสมสระเดียวกันเวลาเวลาอ่านจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าและไม่ออกเสียงรอเรือนักเรียนสังเกตดูนะคะคำควบกล้ำแท้พยัญชนะตัวควบจะมีสามตัวใช่ไหมคะจะมีตัวรอเรือลอลิงและวอแหวนส่วนคำควบกล้ำไม่แท้จะมีพยัญชนะตัวควบแค่รอเรือตัวเดียวนะคะและเวลาเราอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะรอเรือ พยัญชนะตัวหน้าของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะก็คือจอจานซอโซ่สอศาลาสอเสือ ควบกับพยัญชนะรอเรือเวลาอ่านจะออกเสียงตามพยัญชนะตัวหน้าและไม่ออกเสียงตัวพยัญชนะรอเรือ จอจานควบรอเรือมีเพียงคำเดียวคือคำว่าจริงนักเรียนออกเสียงตามครูนะคะจริง เราอ่านออกเสียงรอเรือไหมเอ่ยไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ ต่อมาพยัญชนะซอโซ่ควบพยัญชนะรอเรือ มีเพียงคำเดียวคือ ไซ อ่านว่าไซ พยัญชนะสอศาลาควบพยัญชนะรอเรือได้แก่คำว่าสีอ่านว่าสี เศร้าอ่านว่าเศร้า ศรัทธาอ่านว่าศรัทธา ปราศัยอ่านว่าปราศัย เศรษฐีอ่านว่าเศรษฐีนักเรียนสังเกตดูนะคะทั้งห้าคำที่ครูได้อ่านออกเสียงไปครูออกเสียงรอเรือหรือเปล่า ไม่ออกเสียงพยัญชนะรอเรือนะคะ ต่อมาพยัญชนะสอเสือควบรอเรือได้แก่สร้อยอ่านว่าสร้อย สร้างอ่านว่าสร้าง เสร็จอ่านว่าเสร็จ สนามอ่านว่าสนาม ประเสริฐอ่านว่าประเสริฐ พยัญชนะทอทหารควบรอเรือ เวลาอ่านจะออกเสียงพยัญชนะตัวซอโซ่ เช่นทรงอ่านว่าทรงนักเรียนสังเกตดูนะคะพยัญชนะทอทหารกับรอเรือจะอ่านออกเสียงพยัญชนะซอโซ่ มาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ คำว่าทราย อ่านว่าทราย ทราบ อ่านว่าทราบ พุทราอ่านว่าพุทรา อินทรี อ่านว่าอินทรี ซับ อ่านว่าซับ ต้นไทร อ่านว่าต้นไทร แทรก อ่านว่าแทรก ทรุดโทรม อ่านว่าทรุดโทรม สวดทรง อ่านว่าสวดทรง ฉะเชิงเทรา อ่านว่าฉะเชิงเทรา
วันนี้นะคะ ครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ร่วมทำกันด้วยค่ะ เลือกพยัญชนะตัวหน้าที่ใช้ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ จอจาน และทอทหาร พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือให้ถูกต้อง นักเรียนสังเกตดูผู้หญิงในรูปนะคะ มีเงินเยอะเลย แสดงว่าเขาเป็นเศรษฐีใช่ไหมคะ คำว่าเศรษฐี เราจะใช้พยัญชนะสอศาลาควบรอเรือ หรือสอเสือควบรอเรือ หรือว่าจะเป็นซอโซ่ควบรอเรือดีคะ ถูกต้องค่ะ ใช้พยัญชนะสอศาลาควบรอเรือนะคะ ข้อที่สอง แมวกำลังอ้อนเด็กผู้หญิงอยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าคำที่ให้เติมน่าจะเป็นคำว่าอะไรคะนักเรียน คำว่าไซใช่ไหมคะ คำว่าไซเราเขียนยังไงคะ สอศาลาควบรอเรือ สอเสือควบรอเรือ หรือว่าจะเป็นซอโซ่ควบรอเรือคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าไซ ซอโซ่ควบรอเรือนะคะ รูปต่อมาค่ะ คือรูปบ้านใช่ไหมคะ บ้านนี้ดูทรุดโทรมจังเลย คำว่าทรุดโทรมนะคะ ใช้พยัญชนะตัวไหนคะ ทอทหารควบรอเรือ จอจานควบรอเรือ หรือสอศาลาควบรอเรือคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าทรุดโทรม ทอทหารควบรอเรือนะคะ รูปต่อมาค่ะ ผู้ชายในมือเขากำลังถืออุปกรณ์ซ่อมบ้านอยู่ใช่ไหมคะ คำว่าซ่อมเสริม จะใช้พยัญชนะทอทหารควบรอเรือ หรือสอเสือควบรอเรือ หรือว่าซอโซ่ควบรอเรือดีคะ ถูกต้องค่ะ สอเสือควบรอเรือนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เรามาทบทวนกันดีกว่าค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้จะมีพยัญชนะตัวไหนบ้างคะ ที่ควบรอเรือ เก่งมากค่ะ มีพยัญชนะซอโซ่ สอศาลา สอเสือ จอจาน และทอทหาร เวลาอ่านออกเสียงเราอ่านออกเสียงพยัญชนะรอเรือไหมคะ ไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ และอย่าลืมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ